ถ้าทุกคนแบบปล่อยไหลตาม จิตมนุษย์อ่ะมันจะไหลลงที่ต่ำเสมอเช่นทุกคนคิดเรื่องเศรษฐกิจ พอมันเรื่องมันไม่หยุดแค่เศรษฐกิจนะมันก็จะหยุดมันก็จะไปถึงหนี้สินไปเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องป้าข้างบ้านเรื่องคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ดีมันไหลไปอย่างนี้นะ ถ้าเราไม่รู้จุดเราว่าเราอยู่ในฐานะไหนอ่ะ แต่ถ้าเราเฮ้ยกูไม่เอากูไม่คิดแบบนี้ สมองมันจะหาเหตุมาให้ว่าเอ้าเจ้านายมันไม่อยากคิดมากนี่หว่าเขาก็จะหาเรื่องที่เป็นอาหารสมองมาให้เราเสพแต่มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะเลือกเสพไหม ถ้าทุกคนไม่เลือกเสพทุกคนก็จะไหลตามอีกนะไหลดิ่งลงสู่ที่ต่ำอีกนะเพราะนั้นเราต้องรู้ตัวให้เร็วที่สุดอุ้ยถ้าเรื่องนี้มีผลอุ้ยถ้าเรื่องดราม่ามีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกฉันไม่เอา ปัดทิ้งปัดทิ้งไปเลยเนี่ยคือเราเป็นผู้เลือกพอเรารู้พอเราเป็นผู้เลือกอ่ะจิตมันรับทันทีนะ ในขณะเดียวกันถ้าเราเป็นเหยื่อโอ้ยทำไมกูเจอทำไมไปเจอเรื่องดราม่าอาจจะเป็นอ่ะอุบัติเหตุ ไฟไหม้เด็กโอ้ยทุกคนก็จะเสพจิตลงที่ต่ำอีกแล้วพอจิตลงที่ต่ำ ไอ้อัลกอริทึมของ TikTok มันก็จะเอาแต่เรื่องไม่ดีเรื่องแบบ ไม่ดีมาให้เราก็จะเสพแต่ต่ำต่ำลงไปอีก เนี่ยกลายเป็นเหยื่อสุดท้ายกลายเป็นเหยื่ออีก